สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ปล่อยโฮหลังไฟต์ ชิราโทริ หมดสภาพโดนเพชรพนมรุ้ง ไล่เจาะยางศึก GLORY ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @py24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ควันหลงศึกมวยรอบ GLORY 97 RISE World Series 2024 ที่มิคุฮาริ เมสเซ อีเวนต์ ฮอลล์ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เมื่อวันอาทิตย์ที่ 21 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยเดอะ โปรเฟสเซอร์ เพชรพนมรุ้ง เกียรติหมู่ 9 นักมวยชาวไทย สามารถคว่ำคู่ชกได้หมดทั้ง 3 รอบ ผงาดคว้าแชมป์ในรุ่นเฟเธอร์เวทพิกัด 65 กิโลกรัมมาครอง ซึ่งหนึ่งในคู่ชกของเจ้าตัวอย่างไทจูชิราโทริ นักชกชาวญี่ปุ่นที่เป็นฝ่ายแพ้คะแนนในรอบแรก ถึงกับโอดครวญด้วยการโพสต์ภาพต้นขาที่เต็มไปด้วยรอยฟกช้ำ หลังจากโดนนักมวยไทยเตะตลอดทั้ง 3 ยก แถมในงานแถลงข่าวหลังจบการชกนักชกเจ้าถิ่นวัย 28 ปีถึงกับร้องไห้อย่างหนัก วันนี้ผมมาที่นี่ด้วยความตั้งใจที่จะชนะ ไม่ว่าเสียงวิจารณ์จะเป็นอย่างไร แต่ผมยังไม่สามารถเอาชนะเขาได้ ผมทำเท่าที่ทำได้ไปหมดแล้ว เขาเป็นนักชกที่ดีที่สุดในโลก ผมเสียใจมาหลายครั้ง แต่ครั้งนี้ผมกลับสัมผัสได้ว่าเขาแข็งแกร่งกว่าทุกคนที่ผมเคยเจอ เขาคือระดับโลก และผมต้องการที่จะสู้กับคนแบบนี้ ผมจะกลับมาอย่างแน่นอน ชิราโทริให้สัมภาษณ์พร้อมเช็ดน้ำตาในห้องแถลงข่าว ซึ่งเพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่ 9 โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม คว่ำคู่ชกได้ทั้งหมด 3 รอบ ก่อนหยิบแชมป์มาครองได้สำเร็จ ตอกย้ำอีกครั้งว่าเขาคือนักมวยรุ่นเฟเธอร์เวทที่ดีที่สุดในโลก พร้อมรับเงินรางวัล 100,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 3,400,000 บาทเลยทีเดียว